สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วน,นะคะวันนี้เราก็ออกมาขับรถเ dai, นน i, ล่นกันค่ะบรรยากาศภายนอกรถก็มืดอึมครึมนะคะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากเลยเดวดาเดวบดาบดาวอดวา าวดักวเดิีอีอวัาฟีอีอเบบาเดบบาบอบาิฟลีออวิข้างบนนั้นน่ะสวยมากนะคะหน้าร้อนถ้าเราเดินขึ้นไปแล้วก็มองลงมาข้างล่างแบบโอ้ยสวยมากเลย ก็ฝนตกอย่างว่าเราก็เลยนั่งอยู่บนรถได้อย่างเดียวค่ะส่วนคนนี้อยากกลับบ้านแล้วคนตัวเล็กเนี่ยร้องเพลงตั้งแต่ออกจากบ้านยันยันจะกลับบ้านแล้วเพิ่งจะเงียบได้

ดแต่วันนี้ก็อ,อ,อากาศฝนตกอย่างงี้มาห่อมคอ,อ the นดนเซอ ตื่นแล้วหรือคะมาซื้ออาหารกินกันนะคะเพราะว่าวันนี้ว่าจะกินอาหารไทยร้านที่เคยกินแต่วันนี้เขาไม่เปิดเราก็เลยต้องมาหาอาหารกินในซูปเปอร์มาร์เก็ตค่ะอืม ความฝันพังทลายเลยว,วันนี้ว่าจะกินกะเพราหมูค่ะตอนนี้ก็นั่งดูหนังกันนะคะ Då till vikan. Du är hemma, Jacob. Vi skålar för de många äventyr som ligger framför dig. Som kapten för den rödaste. นี่รอดนี่รอดจบเด้นไม่ทีเยาทำอะไรครับเอาเดี๋ยวมันเอาไปให้เก็บของไม่ใช่รื้อออกอโาวนี่สกัดพลัคก์อินนี่เดอะพลัคก์อูด โอเซียลเหยอขอดูหน่อยครับมันคืออะไรหรงมันคืออะไรวะเอ๊ะเดะเอ่ออาวุธอาวุธปืนอาวุธปืนุดนไยเด็ดสีหู Så, så nu har den en, en, en där, man kan skjuta, där man kan skjuta en, två, tre, fyra, fem, sex, sju. Sju, sju sådana där som alltså man kan skjuta med har <laughs> jag. Okay. Oj, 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 vilken stor pistol. Nu har jag en. Det Det var baby. Torshammare. Mm. Och det här är mamma. Och det, är... det var mamma. Nu jag... Och den är den pappa. Jag vill se om det är... Får visa, har du? jag mm. en glass till dig? Nej, det går bra. Kolla här då. <skratt> <sussion> <skratt> <skratt> Jag ville läsa boken nu, men hon hade inga böcker. Så, så hon fick läsa den där sina böcker och, och katten ville läsa sin bok. Nu som så, så, mamman så här, godnatt. snabbt snapp, slut. Det var sagan slut. Nu läser jag åt dig. Okej. Okay. Det var en gång... Bror, han ville ha bälte men han hade bälte. Han ville sitta. Nu leker de väl. Han dansade. Han var inte ens så på dansa. Sen ville han ha en bok. Nu läser han bok. Och så badar han. En rumpa ler nu. Och en nassåg. Nu är det natt. Nu får du sluta. Sluta. Men hon följer med in på kaféet ändå. Där väljer hon den största kakan hon kan hitta. Med både grädde och vaniljsås. ถ้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะครอบครัวของเราในวันที่ไม่ได้ทำงานก็จะมีเวลาอยู่ด้วยกันอย่างนี้แต่ถ้าอยู่ที่สต็อกโฮล์ม คุณพ่อก็ต้องไปทำงานส่วนสาก็อยู่บ้านเยี้ยงลูกแต่อีกแค่3มเดือนสาก็ต้องกลับไปทำงานเหมือนกันก็ช่วงนี้ก็ต้องตักตวงความสุขจากลูกไว้ก่อนนะคะขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะแล้วก็ทุกคนที่เข้ามากดติดตามด้วยคะ่ะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีคะ่ะ